X เนี่ยมันมาบ่อยมากอะแบบว่าเดี๋ยวก็มาร้านค้าพเนจรเดี๋ยวก็มาร้านนั้นร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองสุ่มให้ท่านผู้ชมดูนะว่าจะได้ไหม5คูปองจะได้เป็นอะไร บัตรเปลี่ยนชื่อก็ยังดีวะ เฮ้ยได้คัมภีร์ว่ะทุกคน เอ้ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรมขุมทรัพย์สกินนะคะ เริ่มต้น 5 คูปองนะ พิเศษเลือก 1 สกินเพียง 199 นะคะ โอ้เรามาดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมนี้นะคะ จะหน้าตาเป็นยังไงจะเสียคูปองกันเยอะแค่ไหนนะ คือสกินที่ให้เลือกรับอะก็จะมีเป็นเหมือนจะเป็นเตี่ยวเซียนกับแก๊กนะ กิจกรรมตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 1 เมษายนหูกิจกรรมนานมากอะแบบว่ามีเวลาให้เก็บตังค์ยาวๆเลยนะคะ คลิปนี้ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะ ขอแค่ 20 ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะคะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที Golden เติมเกม เติมเกม RoV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม RoV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ID เกม RoV มาแนะนำนะ ID skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID นะคะ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ID มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ID RoV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ หน้าตากิจกรรมนะคะ จะเจออย่างนี้ ก็กดยินยอมไปนะ อันนี้ก็จะเป็นเลือกหนึ่งรางวัลที่คุณต้องการนะ แล้วก็ ฉันต้องการอะไรเนี่ยเอ้ยทุกคนจอทุกคนไม่ได้บั๊กนะ คือการ capture เรามันบั๊กนะ เมื่อกี้บอบแบบนะ เลือกเป็นหินเลื่อนขั้น butterfly นะคะ เลือกที่เราต้องการนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ และ ของรางวัลนะคะ ถ้าเปิดครบ 5 ครั้งเนี่ย มันจะได้เป็นตรงนี้เลย 5 ครั้งเมื่อกี้เท่าไหร่นะ199วะ คือลืมแล้วพูดไปเมื่อกี้ยังลืมอยู่เลย คือเราจะเป็นความจำสั้นจังเลยอะ5 ครั้งนะคะ 199 คูปองนะ ซึ่ง ก็จะได้ทั้งหมดประมาณ 2 skin นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นตรงนี้ที่เราเลือกนะ ก็จะมีบัตรเปลี่ยนชื่อมีหินแล้วนะคะ butterfly คัมภีร์ แล้วก็ท่าเต้น ทุกคนสามารถมาดูตรงนี้ได้นะคะ จะมีราคาคูปองบอกนะ นี่ แล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์การสุ่มนะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะรวบรวมสรุปราคาคูปองให้นะคะ แต่ skin พูดอะไร skin ฝั่งซ้ายเอ้ยฝั่งขวามือนะคะ ที่มันจะเป็นแก๊กกับตัว น่าจะเป็นเตี่ยวเซียนนะ เราน่าจะมีแล้วนะคะ คือเรายังไม่แน่ใจว่าไอ้2ตัวตรงกลางเนี่ยมันมีไหมเนี่ยไอ้ตัวนี้นะคะ มันจะมีหรือเปล่า เพราะเราก็ลืมนะ มันแบบ skin X เนี่ยมันมาบ่อยมากอะแบบว่าเดี๋ยวก็มาร้านค้าพเนจร เดี๋ยวก็มาร้านนั้นร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองสุ่มให้ท่านผู้ชมดูนะว่าจะได้ไหม5คูปองจะได้เป็นอะไร บัตรเป็นชื่อก็ยังดีวะ เอ้ย ได้คัมภีร์ว่ะทุกคน เอ้ย ถ้าเราสุ่มฝั่งซ้ายเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้เปิดฝั่งขวาฟรี1ครั้ง เฮ้ย มาว่ะ คุ้มอยู่นะเนี่ย ไปลอง เดี๋ยวลองดูอีกนะคะ อีกนิดนึงจะได้เป็น เฮ้ย เราได้ท่าเต้นนะคะ โอเคค่ะ เราจะพอแล้วนะ ไม่สุ่มละ <laughs> แล้วเราก็จะเปิดหีบสมบัติ คุ้มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเสียไปหลายคูปองแล้ว เดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงราคา skin กันนะคะ อ้าว เพิ่งรู้ทุกคนว่าเรามี skin นี้แล้ว <laughs> เพิ่งรู้แล้วเนี่ย เพิ่งรู้เหมือนกัน คือมันลืมนะคะ ว่าเคยมี ลืมไปเลยว่าฉันเคยมีนะคะ กิจกรรมชื่ออะไรนะ อ่ะ ลืมอีกแล้วนะ คือรีวิวจริงปะเนี่ย กิจกรรมขุมทรัพย์สกินนะคะ เราก็จะใช้ไปทั้งหมด 700 เอ้ย ไม่ถึง 700 นะ 700 คูปองมีทอนนะคะ ราคาคูปองจะอยู่ที่ 695 คูปองนะคะ ทอนตั้ง 5 คูปองเนี่ย ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ น่าจะได้เป็น 2 skin แล้วก็ 1 ฮีโร่ ในราคานี้ก็คุ้มอยู่นะ เป็น skin ระดับ limited นะคะ นี่สำหรับใครที่แบบว่ารู้สึกว่าอยากได้ skin แบบว่าในราคา 200-300 นะคะ ก็รอ skin นี้มาในร้านค้าพเนจรนะคะทุกคน เดี๋ยวมันก็มาให้เองนะ ประมาณนี้แหละ กิจกรรมก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ หลังๆนี่กิจกรรมเริ่มคุ้มแล้วไง เพราะว่าอะไร กิจกรรม skin เก่ากลับมานะ เอาได้เมื่อกี้ไปไหนเนี่ย เข้าในกล่องจดหมายนะคะ ของรางวัล เดี๋ยวเราไปที่กระเป๋านะ มาเปิดท่าเต้นกัน นี่เรายังมีแบบท่าเอนโซสุดเท่เลือกไปเลยนะคะ กดใช้ไม่ได้ด้วย บั๊กปะเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวก็เกมบั๊กเล็กๆน้อยๆนะคะ ตอนนี้มีอยู่ 43 คัมภีร์นะ เดี๋ยวรอเก็บสะสมคัมภีร์นะคะทุกคน โอ้ยเหนื่อยแล้วอ่ะคลิปนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หากชอบฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรากันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ